สวัสดีครับ พบกับเราชาว SolidWorks หนึ่งร้อยแปด นะครับ แหล่งรวบรวมความรู้เกี่ยวกับ SolidWorks นะครับ วันนี้จะพามาดูหัวข้อการสร้าง core กับ cavity เพื่อใช้ในงานแม่พิมพ์ฉีดพลาสติก ผมขอยกตัวอย่างชิ้นงานง่ายๆนะครับ ก็คือตัว ที่ตักขยะที่ตักผงนะครับ ซึ่งเป็นงานพลาสติก โดยโมเดลเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาทำตัว core กับ cavity คือตัวผู้ตัวเมีย เริ่มแรกนะครับ ให้โชว์เครื่องมือมาก่อน คลิกขวาที่ตัวตำแหน่งเนี้ยนะครับ แล้วก็เลือก Mold Tool คือเครื่องมือของตัวที่เราใช้ในการออกแบบตัว Core Cavity อันดับแรกหนึ่งนะครับ เราจะต้องทำการ scale เพื่อเผื่อการหดตัว scale ไว้ นะครับ ผมบอกว่าเริ่มจากจุด centroid แล้วก็เผื่อสัก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ค่าตามนี้ โอเค นะครับ ชิ้นงานจะโตขึ้นนิดนึง เผื่อมันหดตัวนะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องทำการเช็ค draft นะครับ คือมุมเอียงที่จะเปิดกด draft analysis ครับ แล้วก็ค่าองศาที่เราต้องการนะครับ ว่าทิศทางการเปิดมันต้องมีมุมเท่าไหร่นะครับ ผมยกตัวอย่างสักสอง เราก็เลือกทิศทางคือระนาบที่ใช้ในการอ้างอิงการเปิด ตามนี้ตัวซอฟต์แวร์จะแบ่งออกเป็น สอง ผิวหลักๆนะครับ คือสีเขียวสีแดงนะครับ สีเขียวเป็น positive อาจจะเป็นตัว core สีแดงนะครับ อาจจะเป็นตัว core ตัว cavity นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนสีเหลืองที่มุมเอียงไม่พอนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะครับ ถ้ามีบางส่วนที่มีมุมเปิดต่ำกว่า สอง ก็โชว์เป็นสีเหลืองนะครับ โอเค ในเคสนี้ผมกดโอเคผ่านไปก่อน คือใช้ได้แล้ว นะครับ ผมปิด draft ไป หลังจากนั้น ผมเลือกที่ parting line นะครับ ให้ซอฟต์แวร์ช่วยหาตำแหน่งของอการเปิดแม่พิมพ์นะครับ เส้น ผมเลือกผิว นี้นะครับ ก็คือทิศทางเดิม โดยเช็คที่ หนึ่ง องศาใส่ สอง ก็ได้นะครับ แล้วก็กด draft analysis ไป ตัวซอฟต์แวร์จะทำการเช็คแล้วก็สร้างตัว parting line ให้นะครับ วิ่งตามนี้เลยเส้นสีม่วงอัตโนมัติ ในกรณีที่มันมีงานที่มันซับซ้อนกว่านี้ อาจจะต้องใช้ surface tool มาช่วยนะครับ เดี๋ยวบทต่อๆไปว่ากัน โอเค พอได้ parting line มันมีผิวบางจุดที่ร่วมกัน อย่างเช่นตรงนี้มันต้องมีรู เพราะนั้นใช้ผิวร่วมกันแน่นอน เราจะใช้คำสั่ง shut off shut off คือปิดผิวที่ร่วมกันนะครับ อัตโนมัติ ซอฟต์แวร์ detect นะครับ message ขึ้นสีเขียว โอเค แสดงปิดได้ ปิดแบบไหนนะครับ ไม่ต้องปิด ปิดแบบ contact ปิดแบบ tangent เราลองเลือก option ดู กดโอเคไป นะครับ คราวนี้นะครับ ตัว parting เราไม่ได้ใช้แล้ว เราปิด นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของ body กับ surface นะครับ body solid body มี หนึ่ง ชิ้นก็คือตัวงานนะครับ ส่วน surface มี สอง กรุ๊ปใหญ่ก็คือกรุ๊ป cavity กับกรุ๊ป core นะครับ ซึ่งจะมีผิวที่ใช้ร่วมกันอยู่ นะฮะลักษณะนี้ก็คือผิวสีเขียวสีแดงนั่นแหละนะครับ สุดท้ายเรามาสร้าง parting surface นะครับ เพื่อสร้างผิวแบ่งจริงๆ จากตัว parting line การใช้ parting surface ก็มีอยู่ สาม option นะครับ ตัว parameter หลักคือเป็น tangent กับ surface normal to กับตัว surface หรือ perpendicular ตั้งฉากกับตัว surface อย่างเช่นแบบนี้เป็นตัวตั้งฉากกับตัวเส้นผิวแบ่งนะครับ กับทิศทางที่ดึงไม่ใช่ผิวแบ่ง to pull นะครับ ทิศทางที่ที่เปิดแม่พิมพ์ เพราะนั้นผมเลือกตามนี้แหละนะครับ กว้างสัก ยี่สิบ นิ้วใส่เข้าไปให้มันกว้างไว้ก่อนนะครับ ลักษณะนี้ก็คือปูผิวออกมา กดโอเคนะครับ option อื่นยังไม่พูดถึงนะครับ เอาพื้นฐานก่อนแล้วกัน หลังจากนั้นพอได้ผิวแบ่งกว้างพอแล้วนะครับ ผมเลือก tooling split เลือกผิวที่จะทำการสเก็ตขนาดนะครับสเก็ตหาขนาดเลือกประมาณนี้แล้วกัน ให้มันโตกว่าหน่อยนะครับ ขนาดยังไม่สนใจตรงนี้ยังไม่ซีเรียสนะครับ พอได้ขนาดเสร็จปุ๊บนะครับ กดโอเคนะครับ หนาเท่าไหร่ล่ะนะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะ preview ให้เราดูประมาณนี้นะครับ ผมบอกให้หนาเป็น cover นะครับ cover ชิ้นงาน อันนี้ก็สูงไปหน่อยดึงเข้ามา ประมาณนี้นะครับ กดโอเค เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เพราะนั้นตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ surface ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมก็ปิด surface ไปนะครับ ก็จะเหลือแต่ก้อน solid body สาม ก้อน ซึ่งมันทับกันอยู่นะตอนนี้ เราลอง move ดูก็ได้ครับ ย้ายตำแหน่งขึ้นมา อ่า นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ชิ้นนี้ด้วยนะครับซูมมาหน่อย อย่างเงี้ยนะครับ ชิ้นงานจะได้เห็นความแตกต่างอ่ะเซตสีนิดนึง body นี้ สีแดงแล้วกัน โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การสร้าง core cavity นะครับ เพราะนั้นจากตัวคำสั่งที่เราเรียนรู้นะครับ ก็จะสามารถสร้างตัว cavity ตัว core ด้านบน แล้วก็สามารถ export ไปทำในส่วนของตัว software CAM นะครับ Gen G code เพื่อผลิตอะไรต่อไป สุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมติดตามงานของเรานะครับ ในหัวข้ออื่นๆนะครับ ที่จะมาแชร์กันบน SolidWorks หนึ่งร้อยแปด นะครับ แหล่งรวบรวมความรู้เรื่อง SolidWorks นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ หรือถ้าคิดว่ามันใช่เลยก็กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ติดตามผลงานกันต่อไป ขอบคุณครับ